กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ CU Whappening ค่ะ สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นอกจากจะเป็นเดือนแห่งความรักแล้ว ในเดือนนี้ยังมีกิจกรรมใหญ่ที่ชาวจุฬาและชาวธรรมศาสตร์รอคอย นั่นคืองานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ 70 ค่ะ ในปีนี้เป็นการเปิดทศวรรษด้วยเลข 7 พี่น้องชาวจุฬาและธรรมศาสตร์จึงตั้งใจจัดงานกันอย่างเต็มที่ โดยการเตรียมงานกันเป็นแรมเดือน บรรยากาศงานฟุตบอลประเพณีนั้นคึกคักมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม ที่จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้พี่น้องนิสิตได้ร่วมกันทำ ไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกประธานเชียร์ การซ่อมเพลท การเชียร์เวียนหรือการเชียร์รวม จนมาถึงวันงานที่ทุกคนพากันมาขึ้นสแตน และได้ชื่นชมเหล่าจุฬาคทากร ผู้นำเชียร์ ผู้อัญเชิญพระเกี้ยว ขบวนพาเหรด การแปรอักษรที่โต้กันอย่างดุเดือดเผ็ดร้อน และฟุตบอลนัดสำคัญประจำปีของชาวจุฬาธรรมศาสตร์ งานนี้เรียกได้ว่าสนุกครบรสกันมากเลยค่ะ พี่น้องชาวจุฬาที่ได้มางานฟุตบอลประเพณีในครั้งนี้ คงจะได้รับประสบการณ์และความสนุกกลับบ้านกันไปไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ และในปีหน้า พี่น้องชาวจุฬาก็อย่าลืมมาร่วมเชียร์และร่วมสนุกกับงานฟุตบอลประเพณีกันอีกนะคะ ในช่วง On the Table ครั้งนี้ เป็นตอนพิเศษค่ะ เราจะพามา unpack ถุงยังชีพในงานบอลกันค่ะ เรามาดูกันว่าในถุงยังชีพของกองทัพสแตนงานบอลของเรานั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มด้วยครีมกันแดดจาก CA ครีมจาก Shiseido ยาทากันยุงซอฟเฟล น้ำดื่มมิเนเร่ เครื่องดื่มเกลือแร่ 100 plus ลูกอมโอเล่ ลูกอมโบตัน เวเฟอร์วอยซ์ หนังสือมาร์ชิ่ง สมุดโน้ต ยาดมเปปเปอร์มินต์ พัด กระบองเป่าลมจาก Oppo กระดาษทิชชู่จาก Tinder บัตรโยนโบว์ลิ่ง และบัตร MGen ค่ะ จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ในถุงยังชีพนั้นจะช่วยให้กองทัพสแตนงานบอลของเราสนุกและคึกคักไปจนจบงานได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วผมนายกิตินันท์แก้วแท้ มีหน้าที่ในงานฟุตบอลประเพณีครั้งนี้ก็คือเป็นประธานฝ่ายเชียร์แปลอักษรครับ
ค่ะ ชื่อศศินันท์ลักษณชินดานะคะ ชื่อเล่นชื่อสโนค่ะ เป็นนิสิตคณะบัญชีชั้นปีที่ 3 นะคะ ตำแหน่งในงานนี้ก็คือเป็นประธานฝ่ายโค้ชค่ะ
ครับสำหรับฝ่ายเชียร์แปรอักษรของงานบอลนะครับ ก็คือมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องสแตนเชียร์ทั้งหมด ซึ่งในฝ่ายเชียร์เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ฝ่าย ก็คือฝ่ายสแตน ฝ่ายพัสดุ ฝ่ายโค้ชนะครับ ฝ่ายสแตนเนี่ยก็คือรับผิดชอบเรื่องการจัดสแตนนะครับ พัสดุเชียร์ก็คือรับผิดชอบเรื่องการดูแล plate การซ่อม plate นะครับ และฝ่ายโค้ชนะครับก็คือรับผิดชอบเรื่องการคิดภาพคิดคำที่อยากนำไปใช้โต้ตอบกับธรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะสำหรับฝ่ายโค้ชนะคะ เราก็จะมีทีมงานที่จะช่วยกันคิด เริ่มตั้งแต่คิดคำแล้วก็มานั่งคัดกันว่าคำไหนดี โดยกรอบที่จะเวลาคิดนะคะ ก็ต้องคิดก่อนว่าเอ๊ะเขาจะเปิดคำไหน เราจะต้องโต้ตอบไปแบบไหนดีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเอาคำที่ได้เนี่ยไป ลง Photoshop เพื่อออกแบบเพจ เอ๊ะเราจะใส่สีไหนดี อันนี้เป็นของ1ต่อ1นะคะ ส่วน1ต่อ25เป็นยังไงคะเบส
สำหรับ1ต่อ25นะครับเป็นภาพที่ต้องการความละเอียดสูง เป็นภาพที่ต้องการความสวยงามนะครับ เช่น ภาพในหลวง ภาพพระเกี้ยว ภาพเปิดสแตนนะครับ ภาพพวกนี้ก็คือจะใช้ plate ที่เรียกว่า plate 1ต่อ25นะครับ ก็คือ 1 คนเนี่ยจะมี 25 สี
ค่ะส่วนเนื้อหาในเพจ1ต่อ1นะคะก็อาจจะแบบต้องดูแนวโน้มของปีก่อนด้วยว่า ส่วนใหญ่แบบเขาเปิดมาในยังไงเราจะต้องตอบโต้ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ ยังสอดแทรก เป็นพวกกระแส นิยมในปัจจุบันนะคะอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ที่ผ่านมานะครับมีการรณรงค์เรื่องการ งดค้างาช้างนะครับของ WWF นะครับเราปีนี้เราก็จะมีเปิดภาพชอช้างช่วยชาตินะครับเพื่อรณรงค์ให้งดการค้างาช้างนะครับเพื่อส่งเสริมให้ช้างเนี่ยมีมากขึ้นใน อนาคตครับ และนอกจากนี้เราก็ยังมีการเล่นเกี่ยวกับกระแสสังคมปัจจุบันด้วยเช่นการใช้ ภาพยนตร์เป็นธีมในการออกแบบภาพหรือการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการออกแบบภาพด้วยนะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นพวกคำฮิตต่างๆมากมายเลยค่ะใน
อืม
Facebook Twitter อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
มั่นใจมากค่ะจนมทต้องร้องว่าดีออก
ใช่ครับและต้องหนีกับทุ่งรังสิตไม่ทันเลยเหรอครับ